สวัสดีครับตอนนี้นะครับก็มาอยู่ สวนบอนอีกหนึ่งที่นะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับตอนนี้นะฮะ อยู่หน้าวัดหนองคอมนะครับ ตำบลไผ่ทุ่งอำเภอค้อจังหวัดพิจิตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูสายพันธุ์กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วเราเริ่มต้นนี้พี่เริ่มต้นยังไงตอนแรก เริ่มต้นจาก ซื้อมาดูก่อนหรือว่า
จ้ะเริ่มต้นจากซื้อมาดูก่อนเอามา เลี้ยงมาขยายมาหลังๆก็พอขายได้ก็รับเพิ่มบ้างอะไรเงี้ยจ้ะ
อืม
และไอ้หนุมานนี่มายัง
คือจบทางด้านเกษตรมาเลยไหม
ไม่จ้ะ
ไม่เลยงั้น
คือแม่ค้าเขาเป็นคนรับจ้างทั่วไป
นะ
คือ
ดีดีครับเดี๋ยว
ค่อยๆซื้อค่อยๆสะสมค่อยๆขยายพันธุ์จ้ะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมจะช่วย
ค่ะ
ให้โปรโมทให้แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปดูที่เฟซแล้วเดี๋ยวผมจะลงในช่อง YouTube ให้
ค่ะ
ครับผม
ถ้ามีด้านนั้นจะเป็นไม้ราคาหน่อย
ช่วยกัน ตู้นี้มันเป็นตู้ไซส์แม่พันธุ์ใช่ไหมพี่
ค่ะตัวไซส์แม่พันธุ์
ถ้ามีลูกค้าสนใจขายไหม
ขายค่ะขาย
ขายครับ
อันนี้อยู่ที่3,000ฟอร์ใหญ่เลี้ยงมาเป็นปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือกวนอิมนะ
กวนอิม
กวนอิม
อันนั้นปาเต๊ะ จะเป็นไม้พื้นๆ สวยดีเลยเลี้ยงไว้ถ้ามีคนขายก็ขายค่ะ1,200
ครับ ครับ
มีต้นประมาณ6-7 ต้น
ต้นนู้นนะสมบูรณ์
อ๋อต้นนั้นมันเป็นไอ้นางไหมทำจำนวนไปแล้วแต่มันก็เลย
ใหม่
<laughs> ไม่ค่อยสวย อันนั้นหนุมานเชิญธงอ่ะอันนี้ก็ทำจำนวนไปแล้ว
อืม
ค่ะ อันเป็นฮกหลง
นี่
เป็น
โอ้ใบใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะครับ
เป็นมันใหญ่ๆอันนี้ไซส์แม่พันธุ์จ้ะอันนั้น
นะครับ
หงสุวรรณ หงสุวรรณมาผีเสื้อสมุทร
ครับ
อันนี้ก็เจ้ากรุงไม้พื้นมา อันนี้เป็น อะไรนะ อะไรวะ
มิ่งมงคล
มิ่นมงคลไทย
มีมงคล
ของไทย
ค่ะ อันนี้เลยคือพระเอกเลยก็คืออาจารย์มั่น
อาจารย์มั่น
ค่ะ
อาจารย์มั่นก็สวยดีนะครับเนี่ยผมเอาไว้แล้ว <laughs> ผมเอาไปเลี้ยงเล็กเลยเอาเล็กๆไปเลี้ยง
ค่ะ
เติมมา
มีหกโลข้าวด้วย
โกงขาวกำลังเพาะพันธุ์ค่ะสวย เนี่ยนะ
อันนี้หกหลงขาว หกหลงขาวนี่ขายอยู่ราคาเท่าไหร่เพราะว่ามันส่วนมากจะหาไม่ค่อยเจอกันละในเพจ
จ้ะ อันนี้
เผื่อมีคนสนใจ
1,000 บาทมีหัวด้วยค่ะ
1,000 บาทมีหัวนะครับ
พร้อมทำ
ด้านนี้เป็นประเภทไหน
ฮะ
จะมีของแบบกลางๆจะมีชัยชนมีมัคควานมีพรหมฤาษี
ครับ
มีเท้าหิรัน
เอาเท้าหิรันนี้สวยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอจับ ราคานี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เท้าหิรันนี่เป็นไซส์แม่ไม่ได้ขาย baby อะจ้ะ
อ๋อครับผมถ้าเบบีนี้ประมาณ ราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นที่1,200
1,200นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูได้นะครับก็เข้ามานะครับเช็ค
ชัยชนก็ พันหน่อยๆสวยค่ะกินสีหลอดแดงนะ
โอ้เยอะเนาะแตกกอดีเยอะ
ค่ะ
เนี่ย
ตัวนี้นะครับสายยัน
เขาเป็นต้นมีอายุแล้วค่ะ ใบเขาเยอะ
แพงไหม
แล้วก็จะมี
นี่สวยนี่
นะ ทำแค่ชวนได้แพงตัวไหนถูกเลย ใบเดียวเลยเหรอน้อยๆนะอะไรน่ะ
นั่นนะ
สายชนเนี่ย
น้อยๆนะใบเดียวที่มันออกสีอ่ะ
เดี๋ยวพี่โทรไป
เนี่ย
ใช่ชัยชน
เหรอ
มาแยกออกมาจากแม่เขาแต่มันแตกแขนงอันนี้เขายังไม่แดงก็เลยเอาไว้นั่น
เดี๋ยวถ้ายังไงเบอร์โทร
เออ
เออ
จริงทำจำนวนไว้เยอะค่ะถ้าของที่จำนวนตัวเองทำออกจะถูกกว่านี่มันเป็นของลับ
ตอนนี้ขายของอยู่
แพงไหมอ่ะ
อืม
อืม
นี่นะคะ
เดี๋ยวให้เขาสร้างเซตนี้ก่อนแต่
อันนี้อยู่ที่2,000
มันออก
อืม แล้วใบเดียวนะเบบีอะน้อยๆนะ
มันไลฟ์สดคืนนี้ใช่ป่ะ
เบบีนี่นะคะ
อืม
เบบีน่าจะ300ยังไม่แดงแต่แดงแน่นอนค่ะเพราะว่าเอามาจากแม่เขา
อืม
มันเป็นแบบเคี่ยวเป็นชิ้นแล้วมันเป็นแบบ
ครับ
อะไรมันเป็นเคี่ยวออกมาเนาะ
อืม
เลยแยกออก
ราคาไม่แพงหรอก
มีเพชรเจ็ดสี
แล้วตัวนี้ครับ
ดูแล้ว
สุขสนใจปองเหรอคะ
ไม่แพง
ไอ้นี้เป็นไอ้นี่สุดปรารถนา
ไม่แพงหนุมานเนี่ยวะ
อันนี้มีไซส์ตั้งแม่รอแต่ทำจำนวนไว้แล้วยังมีอยู่แต่ยังไม่ได้เอาออกมา
หลวงราชเสน่หา
ต้นเท่าไหร่ครับเนี่ยอาจารย์มั่น
อาจารย์มั่นต้นนี้น่าจะเป็น550อ่ะตัวนี้เป็นหัวจอมนะคะผ่าแล้วพอผ่าแล้วก็ตัดต้นทิ้งแล้วนี่ก็ขึ้นมา
มีเบบี้แม่
ขึ้นใหม่
อันนี้จุดเด่นของส่วนนี้แล้วล่ะรู้ดูแล้วน่าจะเป็นตัวนี้แหละ
จ้ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
อาจารย์มั่น
นอกนั้นมันเป็นของพื้นนี่ก็เป็นพญาสุรเสนอันนี้ก็ องคุลิมาน
แล้วไอ้นั่นตัวเบบีมันน่ะไอ้ตัวกลางน่ะได้อะไรนั่นไก่ไม่ใช่ไก่อะไรน่ะ
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเฮ้ยอันนี้เรามีไอ้นี่
อืม
ไก่นี่ไหม
ไก่สุดสงวน
อ๋อไก่สุกสงวน
อืมตัวเล็กมีไหมอ่ะ
มีค่ะมีค่ะ
ถูกมีอ่ะ
มีค่ะ
ประมาณราคา
150
อันนี้ชื่อสวนอะไรพี่แนะนำได้เดี๋ยวผมเอาลงช่องผมเดี๋ยวผมแล้วนะ
ค่ะอันนี้สวน อ่า สวนไอสมควร
ครับผมตั้งที่ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามวัดหนองคอม
วัดหนองคอม
ค่ะ
มีเบอร์โทรไหม
มีค่ะ
เบอร์โทรเลยครับ
065
065
430
430
9746
9746 ชื่อเฟซมีไหมครับ
ค่ะ มีค่ะสมพรจันโอค่ะ
สมพรจันโอครับ
ค่ะ
เดี๋ยวชื่อเฟซนะครับเดี๋ยวผมจะไว้ทิ้งไว้ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ติดต่อมาคุยกับพี่เขานะครับก็มีหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายนะครับตอนนี้นะฮะผมก็จะถ่ายให้ดูว่ามีสายพันธุ์ไหนบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ติดต่อคุยกับพี่เขาก็เอาเองนะครับใครสนใจนะครับ เพื่อนๆในเฟซผมนะครับก็อย่าลืมอุดหนุนพี่เขาด้วยนะครับเพจนี้นะครับ อีกต้นนึงนะครับในสายตาผมว่าสวยมากนะครับแต่ผมไม่รู้จักชื่อนะครับลองถามพี่เขาดีกว่า
นี่ไก่ฮาวาย
ไก่ฮาวายนะครับ
ค่ะไก่ฮาวาย อันนี้เป็นไก่เศรษฐี
ครับ
นี่นะอันนี้เป็นพระลักษณ์
ครับ
พระรามอันนี้พระรามนะตัวบนนี้พระรามพระรามจะไม่มีหูแต่พระลักษณ์จะมีหูใหญ่
นี่ครับเสน่ห์ของมันเลยนะครับเนี่ยเสน่ห์ของบอนนะครับ เกี่ยวกับพวกตระกูลยักษ์เนี่ยจะมีหูหมดเลย <laughs> อันนี้แหละคือเสน่ห์ของมัน
อันนี้คือไอ้เท้าจันทชนกำลังเริ่มกัดสี นี่ค่ะจริงๆกัดสีแล้วเขาสวยมาก
สวยเนี่ย กระถางแล้วเท่าไหร่ครับตัวนี้สวยดี
จันทชนมีเบบีขายแม่พันธุ์ยังไม่ได้ขาย
ครับ
ค่ะ
แล้วนี้ผมอยากถามเคล็ดลับ ในการปรุงดิน
ดินใช่ไหมคะ
บอกได้ไหม
คือ จะไปหาซื้อใบฉำฉามาผสมกับดินร่วนๆดินร่วนๆดินเนี่ย
ครับ ครับ
มะขามอ่ะจ้ะ ดินมะขามเอามาผสม
มะขามเปรี้ยวอะไรเนี่ยนะ
จ้ะมาผสม
ครับ เพราะว่าผมดูแล้วเทคนิคโหใบใหญ่ผมดูแล้วนะ
มันจะทำจ้ะ
ตามที่เห็นเนี่ยใบใหญ่มาก
จ้ะใบเขาจะสดชื่นแล้วจะทำพวกนี้จะทำให้สีเปล่ง
ใช่ครับ ใช่ใบใหญ่แล้วก็สีเข้มเลย
ค่ะ
ทำธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่มีสารเคมีแน่นอน
ค่ะไม่มีสารเคมีค่ะ
นะครับอันนี้คือปลอดภัยได้นะครับ
ค่ะ
คือสั่งไปแล้วไม่มีหัวฝ่อไม่มีนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าผมไปเจอบางที่ เขาไปมัดโคนไว้เลยมัดโคนอย่างต้นเนี้ยนะ
ค่ะ
เนี่ย มัด คือมัดโคนแน่นเลยอะแล้วตอนนี้มันไม่โต โอ้โห
อ๋อถ้าการมัดโคนคือการหนีบอย่างนี้ อีตัวไส้ข้างในเนี่ยจะไม่ค่อยโผล่ค่ะเนี่ย
ใช่ครับแล้วหัวก็ไม่ใหญ่ด้วย
ใช่
มัดแน่นเลยนะท่ผมไปเจอมาโอ้โหแบบ
คือจีริงๆเราประคองได้ไม่ให้แค่โค่นแค่ล้มแบบนี้
ครับ
แต่ว่าไม่ให้หนีบไว้แบบนี้
ครับ ครับผมอันนี้ก็ได้เคล็ดลับนะครับเทคนิคนะครับสำหรับมือใหม่ด้วยแล้วก็พี่เขาก็บอกเรื่องดินเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ มีข้อสงสัยอะไรก็นะครับมีเฟซมีโทรแล้วก็โทรมาถามพี่เขานะครับแล้วก็
ค่ะมีหลากหลายค่ะราคาเป็นกันเองค่ะ
ครับ ครับ
ราคาบ้านๆ
ก็ลองมา ครับลองมาชมดูนะครับ
แต่ส่วนมากที่นี่จะเป็นบอนโบราณซะมากกว่า
ใช่ครับตอนนี้บอนโบราณกำลังฮิตเลย
ค่ะ
เรียกว่าหงสวรรค์มีหูได้ไง
<laughs> ผสมอะไรมาเนี่ย
ไม่ผสม
เหรอ
เขา ไม่รู้ว่าซื้อมาจากสายพันธุ์อะไรถึงจะเป็นแบบนี้
เขาเกิดมาเองเขามีหู
อืมปกติมันไม่มีหูนะ
ใช่
ค่ะ
มีหูทุกวัน
เออแปลกดี
มือแดงแป๊ดเลย
<laughs>
แต่มีหูได้ไง
เออ
ผมก็ยังไม่รู้ผมเก็บไว้เนี่ย
เออแปลกดีเพราะว่าส่วนใหญ่มีหูมันเป็นพวกตระกูลยักษ์อะนะพี่นะ ตระกูลยักษ์นี่มีหูแน่นอนไง <laughs> นี่ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะพี่
ผมยังไม่รู้ว่าเป็นหนุมาน
พญานาคราชตัวนี้เขาเป็นพระเอกตัวที่สองของที่ร้าน
นี่นาคราช นาคราชดำหรือนาคราชประธานพร
อืม
ซึ่งมีหลายคนเขาถามหา
ครับ
หายาก
แต่หายาก
ครับ
แล้วก็ออกลูกยากเลยค่ะ
เออไม่ค่อยมีออกเลย
มันเป็นไข่
เขาบอกว่าให้รื้อดูไข่ข้างล่าง
อืม
เหมือนกับพวกบอลกระดาษ
ครับ อันนี้ต้นเดียวกันนั้น
ค่ะต้นเดียวกันค่ะต้นแม่เขา
ใช่ครับต้นใหญ่
ก็มี ส่วนมากจะเป็นของพื้นๆทั่วไปอ่ะแต่ไม่ค่อยมีแบบแรงมากนะแม่ค้าทุนน้อยเนาะ
ใช่ โอ้อย่างเงี้ย คนกำลังนิยมครับของแบบพื้นบ้านเนี่ย
แม่ค้าทุนน้อยแล้วก็ ราคาคุยกันได้ค่ะ
ครับ
ถ้าซื้อเยอะก็มีลดมีแถมมีอะไรค่ะ
ใช่ นี่ แหละครับคือเสน่ห์ของแบบ บ้านๆเลยละ
จริงๆเราเข้าใจเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
จริงๆจะว่าจะได้อย่างเดียวมันเป็นไม่ใช่อ่ะมันต้อง
ใช่ใช่
แล้วเศรษฐกิจไม่ดีด้วย
ใช่ครับ คนซื้ออยู่ได้คนขายอยู่ได้โอเคละ
ค่ะแล้วก็บางอย่าง ก็ขายไม่เต็มอย่างราคา1,000แม่พันธุ์อย่างเพชรพันล้าน1,000 บาท
ใช่
เราจะขายที่แค่700 บาท
อืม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 
เป็นไซส์ตั้งแม่มีหัว จ้ะ
ครับ
กินสีแล้วอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ
โอ้ยงั้นฉันจะไปเที่ยวหาญาติแล้วอย่างนั้นนะ
มีแต่สวยๆงั้นเลย
ค่ะ
นี่ก็
อันนี้เป็นพระนครเหลือ
เนี่ย
แม่พันธุ์ไว้
อันนี้แม่พันธุ์แต่
ค่ะนี่มัคควาไอ้นี้พรหมฤาษีต้นน้อยน่าหมดนะคะ
ต้นน้อยไม่มีแล้วใช่ไหม ครับถ้ามีต้นเล็กจะขายยังไงถ้า
ถ้ามีต้นเล็กเหรอคะ
ขายราคาเนี่ย
350ค่ะ
350เริ่มต้นราคาที่เริ่มต้นนะครับ
ค่ะ นี่มัคควานก้านขาจะแดง ไม่พูดผิดพรหมฤาษี
ผมฤาษี
จ้ะมัคควานจะเหลือต้นเดียวคือต้นนี้หมด แม่เขาขายไปแล้ว แต่พรหมฤาษีอย่างเงี้ยจ้ะก้านเขาจะแดง
มันไอ
ครับ
เอาต้นเล็กมาแล้วมันขายให้ไปหมดเลยอ่ะโอ้โหดูไม่ได้เลย
เพราะว่าอันนี้เขาจะมีหูใต้ใบตัวไหนมีหูใต้ใบ
ครับ
มัคควานจะมีหูใต้ใบ แต่ว่า พรหมฤาษีมัคควานจะไม่มีนี่ก็เพชรเจ็ดสีเลี้ยงไว้ ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆอะค่ะเอามาลุ้นด่างแต่ก็ด่างอยู่นะ
อืม ครับ
มาแล้วเขาก็ด่างนิดนึงนิดนึงอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ
อย่างเงี้ยจ้ะ แต่มาก็ด่างอยู่
นี่พญามน
พญามน
พญามน
ค่ะ
อันนี้คือแม่พันธุ์ไหมหรือไม่ใช่
เป็นนี้ก็แบ่งขาย
แบ่งขายต้นละเท่าไหร่ครับเผื่อลูกเพจ
ค่ะ ค่ะ
สนใจจะได้
พญามนขายที่1,000
1,000 บาทนะครับ
พญามนอันนี้ก็มีแบ่งขายเหมือนกัน องคุลิมาน
องคุลิมาน
ค่ะ
ครับผมอันนี้โอ้แต่นี้สวย
นี่ใช่ไหมคะ
สวยมากเลยครับ
คุณแผน
แผนนี้สวยมาก
ค่ะ คุณแผนเมนหนุมานอะไรพี่บอลตัวเนี้ย
ไหน
เนี่ย
ประมาณสักด้าน
อันนี้หักด่านอยากกินสีไม่เต็มเท่าไหร่ มีเบบีขายด้วยค่ะ
ครับ
หักด่าน
นาคราชประธานพร
แล้วเขารับประทานพรเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้700
700นะครับ <coughs> อันนี้อะไรนะชุดอะไรนะครับ
กบในเครื่องปั่น
กบในเครื่องปั่น
กำลังกัดสีสวยด้วย
สวยนะ <laughs> แล้วนี่ชุดนี้
อันนี้ มันเป็น กวนอู
อืม
อันนี้เป็นบอนกระดาษด่าง
น้ำกด อันนี้บอลในนั้น ต้นด่าง ขายเท่าไหร่ครับต้นนี้
ตัวนี้ไม่แพงแล้วตัวนี้350
อืม
แต่
อันนี้บอลกระดาษด่างมีบอลกระดาษด่างด้วย
มันไม่ด่าง อันนั้นด่าง
อันนี้ราคาละครับ
อันนี้เป็นเอาซื้อมาทำแม่
อ๋อมาทำแม่พันธุ์มัน
แต่ว่าไข่เขาเยอะเนี่ยยังไม่โผล่ออกมาเลย
อ๋อไข่
ไข่ตรงนี้
นะ อืม
มี5ไข่นะ
ตอนนี้เขากำลังนิยมกันบอลกระดาษด่าง
แต่สู้อันนี้ไม่ได้ตอนนี้กำลังขึ้นเลย
ใช่
กบในเครื่องปั่น
กบในเครื่องปั่น
สวย
มันจะเป็นใบอย่างนี้เองใช่ไหมแล้วเวลานั้นเดี๋ยวมันก็จะมีสีออกมามัน
นี่ ยาย
อืมนี่ครับ
ถ้าฮาร์ปอย่างนั้นเราจะสวยเลย
คืออกกบในเครื่องปั่น
เนี่ย สวย สวยจริงๆไก่ตัวงามม
ครับ
ีเพชรพันล้านมีหงสุวรรณ
ครับ
แล้วก็ ไอ้นี้
แดงแล้วเขาแยกกับต้นแดง
พญาสุรเสน
ครับ
อันนี้พรหมฤาษี
ครับ
อันนี้ก็ มี ไอเนี่ยไอ ยายเรียกไม่ค่อยถูก มัคควานรังสรรค์ แล้วก็มีนางเสือดาว มีตัวเทพๆอยู่
ครับ
แล้วก็มีไอ้ อาจารย์มั่น อาจารย์มั่นมีหลายต้น
อาจารย์มั่นขายยังไงครับ
อาจารย์มั่นมีแต่ไซส์แม่อย่างนั้นเลย ถ้า baby อย่างนี้ขนาดเนี้ยขนาด เนี้ยถ้าแยกออกมาก็
แม่เขาไม่ฟื้นเลย
200 300 200แค่นั้นแหละ
200
แม่เขาไม่ฟื้นเลยแม่เขา
เนี่ยที่ตัวเล็กแต่อันนี้ลองปล่อยมันยุบดู นี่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 ดูเงาหัวมันนี่
แตก
เนี่ยกำลังแตกเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
หน่อ
อาจารย์มั่นนะเนี่ย เนี่ย นะ
เดี๋ยวก็ผ่าได้
ยังไม่ผ่ามันหนาวก็มักว่ามันไม่ค่อยแตก
ใช่ใช่ครับตอนร้อนหน้าร้อน
เราเสียดายกลัวมันจะเสียไปเลย
ใช่
ให้มันพ้นหนาวซะก่อนค่อยผ่ายังไงก็ต้องผ่า
ใช่เหมือนกันเลย ที่บ้านผมก็ยุบ
ยุบ ลูกสาวบอกไม่ต้องเสียใจหรอกแม่มันยุบลงไปเดี๋ยวหัวมันก็ใหญ่
ใช่ครับ
ยุบแต่ช่วงนี้มันสร้างหัว
ถ้าจะเอาเดี๋ยวยายควักอันนี้ออกให้เนี่ย ไม่แพงหรอก แล้วนู่นก็พระนคร
แล้วนี้อะไรครับเนี่ย
เพชรพันล้านจ้ะ
เพชรพันล้าน
จ้ะ
ที่นี่ขายเท่าไหร่ ที่
เพชรพันล้าน
ป้าตั้งราคาไว้เท่าไหร่
โอ้อยู่ที่500 600 เล็ก
500 600ครับ
จ้า
ครับผมใครสนใจนะครับ
ไซส์สวยไม่สวย
ดูตามเฟซแล้วก็ inbox มาทางเฟซของพี่เขาได้เลยนะครับเพราะว่าเราเอาเฟซขึ้นให้แล้วนะครับแล้วก็
จ้า
ถ่ายรูป cap ส่งไปให้นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งตามนั้นมานะครับราคาตามนี้เลย
มันมีตัวที่ ไก่ตัวงามมันก็สวยนั่นน่ะกระถางใหญ่ยุบหมดเลยน่ะแต่ว่าไม่เสียใจแล้วหัวมันเยอะ
ใช่ครับ
ต้นเล็กมันก็หลายเนี่ยก็เลี้ยงมาเป็นปีนะ
นะครับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้นะครับแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับกับ บอนสีนะครับวันนี้นะ